วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Free Fire แล้วก็เราจะมาเล่นในโหมดใหม่ที่ เข้ามาใหม่นะคะมันจะเป็น โหมด ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Squid Game นั่นเอง แล้วโหมดนี้พอมาอยู่ใน Free Fire มันก็จะมีชื่อว่า Red Light Green Light หรือไฟเขียวไฟแดงนั่นเอง สำหรับใครที่เข้าเกมมาแล้ว ไม่เห็นให้ไปอัปเดตใน Play Store ก่อนนะคะ ตอนนี้จะเล่นได้เฉพาะฝั่ง Android เดี๋ยวจะมีอัปเดตมาอีกทีนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ก็เข้าไปเลย โอเค พอเข้ามาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะใส่ชุดนักโทษ กติกาก็เหมือน Squid Game เลยค่ะ จะรอดไหม ตายตั้งแต่แรกเลย เอาใหม่เอาใหม่ โอเคเข้ามาแล้วเรามาเริ่มใหม่กัน ครั้งที่แล้วเป็นการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย แล้วเราจะค่อยขยับไปนะคะ 3 2 1สายฟ้าฟาด นิ่งนิ่ง อุ๊ยเราเดินเร็วเกินไป โอเค รู้เทคนิคการเล่นแล้ว เดี๋ยวเราจะแบบ จะค่อยเข้าขยับเข้าไปทีละนิดทีละนิดไม่รีบนะคะ จะยากแค่ไหนก็เชียว หนึ่ง ไป ตายข้างๆเลย ตอนนี้เหลือ30 คน 29เหลือ28แล้วเราเดินก่อน โอเคเรามาใหม่นะคะ เมื่อกี้เป็นการผิดพลาด เราแอบไปเดินก่อนนะ เพียงเพียง โอ้ย34 คนเหลือ34 คน เพียง 29แล้วไม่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  หุยเกียบ เสียว เสียวมากเลยอ่ะ เฮ้ยครั้งนี้ไม่มีคนตาย อ้าวมีเฉย เสียวเสียวเสียว ไปไปไป เหลือ17คน ใช่ไหม เอ้ย ผ่านไป4คนแล้ว เฮ้ย ผ่าน6คนแล้ว10 9 8โอ้ยอีกนิดเดียวเองอะเธอก็ไม่ให้ฉันน่ะไม่ ไม่ <laughs> แต่เราได้ที่8นะ ได้ที่8ได้ที่8อยู่ได้ที่8อยู่โอเค เสียงก็หลอนนะ โอเคเป็นยังไงกันบ้างคะกับโหมด RED LIGHT GREEN LIGHT ไฟเขียวไฟแดง เขาเอาทำมาเหมือนมากแล้วก็สนุกมาก